วันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวของ Luna หรือ TERRA ด้วยกัน ทิศทางจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ พอเราแยกออกมาเป็นสามคอนเทนต์เนาะ ระหว่าง บี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Ethereum หรือ Shiba เนี่ยนะครับ หรือเหรียญมีมนะครับ ตอนนี้เอ่อผมยังไม่แยกโซออกมานะครับ เนื่องจากว่าโซเนี่ยอ่าคอนเทนต์ยังไม่ได้แข็งแกร่งพอนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ Decentralized ผมจะจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ คือไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี บี เอ็น บี หรือ Luna เนี่ย ผมจะเอาไว้อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็จะข่าวโทนเดียวกับ Luna เนี่ยแหละนะครับ ก็อ่าไม่อยากลงทุกคอนเทนต์นะ มันเยอะเกินไปนะครับ พอคนตามมันตามไม่ไหวนะครับ มันเคยมีคนตามแล้วบ่นกับผมเหมือนกันนะ ผมก็แยกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆถ้าเกิดทำได้นะ วันนี้นะครับก็มีในช่วงวันสองวันนี้ผมจะมีอยู่สามคลิปเนี่ยแหละนะครับ คือชิบะ Luna แล้วก็ Bitcoin หรือ บี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันละกัน เอาแหละนะครับ ตอนนี้ Terraform Lab หรือ Do Kwon เนี่ย ก็ท้าทายความคิดเห็นความเชี่ยวชาญของ SEC นะครับ ในการออกกฎหมายตรงนี้ออกมานะครับว่า ยู เอส ที อ่ะกับ Luna เนี่ย แล้วรวมถึงเหรียญของ Mailer Protocol เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญ Security และก็ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะว่ามันมีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการตัดสินคดีออกมาแล้วโดยคุณอลิสาโตเรสเนาะนะครับ เป็นทนายอาวุโสนะ ก็สรุปว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ จริงอันเนี้ยแต่ว่าจะมีส่วนของนักลงทุนสถาบันนะครับ รวมถึงเป็นสินทรัพย์ที่ไม่จัดเป็น security นะครับ คือจะตีว่าเป็น security ยังไม่ใช่นะครับ แต่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยจริงนะครับ ฉะนั้น เอ็กซ์ อาร์ พี จะไม่สามารถบริการในภาคของนักลงทุนสถาบันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีช่องว่างอยู่คือเขาต้องการโละ ยู เอส อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี ออกนะครับ แล้วก็ USDT เพื่อจะเอาตัวของ ยู เอส ดี พี เข้ามาแทน นะครับ ก็หมายความว่า อเมริกาเมื่อก่อนนะครับ ในปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย อเมริกายังใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่เป็น เป็นตลาดแมสนะนะครับ ฉะนั้นยังไม่มี stable coin ตัวอื่นเข้าไปได้ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ตอนนี้มันมีตลาดอื่นเข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือ ยู เอส ดี พี นะครับ แล้วก็ Ethereum นะครับ ก็คือ ยู เอส ดี ซี นะครับ แล้วก็ ได แต่ แต่ตัวนั้นอ่ะ เขาไม่เอาขึ้นมานะครับ เขาจะเอา ยู เอส ดี พี ขึ้นมาแทน เอ็กซ์ อาร์ พี นี้เลย นะครับ ก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็น่าจะกินโดนกินส่วนแบ่งการตลาดอยู่นะครับ ทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยต้องไปออกเหรียญที่ชื่อว่า Sahu นะครับ เพื่อจะเผา เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะ เอ็กซ์ อาร์ พี ราคาขยับไม่ได้แน่นะครับ คือถ้า Bitcoin ไม่ไป สองแสน เนี่ยไม่มีทางไปถึง สิบยี่สิบ ดอลได้อะนะครับ อุปทานมันเยอะมากๆ แล้วเหรียญนะมันกิน Market Cap กันเยอะนะ ในช่วงนี้นะครับ ฉะนั้น อะไรที่เราวางไว้ว่า หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ไม่ได้ไปแน่นอนนะครับ อย่างชิบะเนี่ย ยากนะครับ ยากมากๆที่จะไป หนึ่ง ดอลนะครับ อุปทานมันเยอะ นะครับ เขาจะไปทำยังไงอะนะครับ ที่จะทำให้ผลตอบแทน สำหรับผู้ถือในเครือข่ายของชิบะเขาก็ไปออกเหรียญใหม่ อย่าง Bad Idea เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องว่าประมาณนั้นนะครับ ว่าถ้าเกิดรอบเนี้ย อ่า เม็ดเงินมันไม่ได้ลงมาในชิบะเต็มๆนะครับ มันก็อาจจะไปได้แค่ศูนย์สองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง อ่า ผมก็ตีไว้ประมาณนั้นนะครับ เอาแหละเรามาพูดถึงเรื่องของ Luna ก่อนอื่นนะ ท่านใดสนใจนะครับ ในการ สมัครนะครับ กระดาน Bitget นะ Luna เนี่ย เขาจะมีดอกให้วันละ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จะไม่ได้ทุกวันนะ นะครับ ไม่ได้ทุกวันหมายความว่าเขาไม่ได้แจกให้ทุกวัน แต่ได้ทุกวันนะครับ เขาคิดให้ นะครับ ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่แบบว่าที่ทุกคนเอามาคอมเมนต์ด้วยนะ บอกว่าเขาคิดเป็นเดือนนะครับ ไม่งั้นเขาจะให้ดอกทำไมนะครับ คุณไปดูในสัญญาของเขาก็ได้นะครับ ตอนก่อนจะทำอ่ะ เขาบอกว่าทุกวัน ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ระยะเวลาคือ สามสิบ วัน ไม่รู้ว่า ไอ้คนใช้มันตาถั่วขนาดไหนนะครับ ที่บอกโอ๊ยแทบไม่ได้ดอกเลยอะไรอย่างนี้ ผมเป็นผมผมฝากเปเป้แค่สี่ดอลลาร์นะ ห้าดอลลาร์นะ ในกระดาน Bitget ผมลองดู มันก็จะเป็นแถมเหรียญ บี จี บี ให้ผมยังได้เยอะเลยนะครับ ได้เศษมาโอ้โห ถือว่าเยอะนะนะครับ ในอัตราที่ผมฝากเอาไว้อะนะครับ ฉะนั้น Luna จะไม่ได้เยอะหรอนะครับ ยังไงก็ได้เยอะนะครับ แถม บางทีเนี่ยเขาก็แถมเหรียญมาให้ โอ้โห ก็ถือว่าดีมากนะ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ นะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของวันนี้มันมีดอกเตอร์แมทธิว เอ็ดแมนนะครับ ก็เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญคนสำคัญของกลต.นะครับ เขาก็ให้ความเห็นนะว่า เอ้ย สิ่งที่คุณเอามาตีความเนี่ย คือธุรกรรมของชัยนะครับ เป็นธุรกรรม ที่ ที่คุณ อ่า เพื่อนของโดคอนอ่ะนะครับ คุณ เดนิเอลชินนะครับ ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งของ Terraform Lab รุ่นบุกเบิกเขาก็มาเปิดนะครับในบริษัทชัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็เอาไอ้ธุรกรรมชัยตรงนี้มาคิดนะครับ ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันสามารถตีความได้แบบนี้นะครับ คือตีความได้แบบไหนนะ คือตีความได้ว่ามันเป็นทุกอย่างนะครับ ที่ สามารถรับรู้ได้ว่าไอ้ ธุรกรรมที่ทำเนี่ย มันสามารถที่จะสรุปได้ทุกอย่างนะครับ เขาเอามาใช้ในการสรุปเพื่อจะเป็น เพื่อจะเป็นเรื่องของการ เอาผิดนะครับ ของโดคอนว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นการล้มเหรียญนะครับ มันเหมือนกับ transaction น่ะนะครับ ไอ้บัญชีธนาคารน่ะ เงินเข้าออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถที่จะ ทำได้ถึงตรงนั้นนะครับ แต่คุณดรเอ็กมันนะครับแมทธิวเอ็กมันเนี่ยเขาว่าธุรกรรมเนี่ยสร้างโดย แอล พี Server ไม่แสดงถึงธุรกรรมของชัยนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่สะท้อนถึงกิจกรรมของผู้ใช้และผู้ค้าเท่านั้นนะครับ คือ ถ้าเกิดจะเอาไปเท้าความถึงคนในอ่ะ เขาบอกว่ายากนะครับ แอล พี Server เนี่ยมันใช้เฉพาะในส่วนของลูกค้าเท่านั้น เพราะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ นะครับ พอเวลามันคิดธุรกรรมอะไรออกมา มันมีแต่ข้อมูลตรงนี้ ฉะนั้นเขาก็บอกนะครับว่า เอ่อ Terraform Lab กับ Do Kwon เนี่ยนะครับ คืออันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์อันหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะป้อนธุรกรรมอะไรหลอกลงไปใน แอล พี Server ได้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ที่เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เมกะเครื่องหนึ่งเลยนะ เราก็บันทึกข้อมูลนะครับ ฉะนั้นมันป้อนอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกเทคนิคมันคืออะไร แต่ว่า เขาบอกประมาณนี้นะครับ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งอะนะครับ คือ แอล พี Server เนี่ย เอ่อ ทาง Do Kwon อ่ะ เราก็ Terraform Lab เขาไม่ได้ครอบครอง นะครับ คือเหมือนกับว่า พอเวลาคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณจะมีข้อมูลอะไรเยอะๆนะ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปจ้างบริษัทมานะครับ คือจ้างบริษัทที่รับเซิร์ฟเวอร์มานะครับ เพื่อจะทำการ อะไรก็ตามเกี่ยวกับธุรกรรมนะครับ คือ แอล พี Server มันไม่ใช่ของ Terraform Lab ปัญหาคือตรงนั้นนะครับ คือผมว่าน่าจะเป็นการจ้าง นะครับ หมายความว่าพอเวลาคุณทำงานทำบริษัทอะไรนะครับ แล้วมีข้อมูลอะไร มันไปยัดลงใน แอล พี Server มันจะมีบริษัทที่เปิด แอล พี Server ตรงนั้นนะครับ เขาก็ไปใช้บริการตรงนั้นนะครับ แต่ปัญหาคือ เซก อะ หรือ SEC ไปกล่าวหาว่าข้อ ข้อมูลธุรกรรมชัยเนี่ย เอ่อ Terraform Lab นะครับ พยายามที่จะ เอาข้อมูลปลอมลงไป นะครับ เพื่อจะทำให้ ยู เอส ที กับ Luna หลุด peg นะครับ เอาแหละ นั้นก็เป็นข้อกล่าวหานะครับ เพื่อจะทำให้ตัวของ Terraform Labs เนี่ย จะต้องเสียค่าปรับเป็นจำนวนมากนะครับ ประมาณพันล้านอะนะครับ อันนี้ผมได้ข่าวจาก เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เพราะ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะนะครับ ก็ SEC ก็พูดบอกมึงต้องจ่ายพันล้านนะครับ จ่ายมานะ มึงโกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คุณ อ่า คุณจอห์นเดลตันน่ะนะครับ ที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ อ่า เป็นทนายของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย เขาบอกเฮ้ย คุณจะไปจ่ายอย่างนั้นได้ไงนะ คุณมั่วหรือเปล่านะ โดยสำนักงานข่าวของพวก ซี เอ็น บี ซี อะไรก็ออกแบบนั้นด้วยนะครับ คือต้องจ่ายพันล้านนะครับ ทนายเดลตันบอกเฮ้ย คุณมั่วหรือเปล่า คดีมันคดีอะไรนะครับ แค่สินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เท่านั้นกับนักลงทุนสถาบัน ซึ่งไม่สามารถที่จะให้นักลงทุนสถาบันได้ในการบริการ ดังนั้น ค่าจะเสียค่าปรับแค่หลักสิบล้าน มั่ว นะ ก็ระวังเสกมั่วแล้วกันนะครับ เพราะว่า พอข่าวอะไรออกมาก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ พอไปสักพักหนึ่งก็แพ้ นะครับ จะแพ้แล้ว นะครับ ก็ไปเล่นข่าวของเรื่องของโดคอน พอเล่นข่าวของเรื่องของโดคอนก็วกกลับมาสักพักหนึ่ง เอ้ย มีประเด็นใหม่ แล้วก็แพ้อีกนะครับ ก็เข้าใจนะว่า ทาง เอ็กซ์ อี ซี เขาต้องการให้ ยู เอส ดี พี ขึ้นไปอะนะ มันก็ถ่วงเวลา มันก็เล่นข่าวอยู่ประมาณเนี้ย น่าเบื่อนะครับ อยากยกนิ้วกลางให้เลยนะครับ จริงๆ คือคุณไม่ต้องมีข่าวอะไรก็ได้ ปิดมันไปเงียบๆนะ เรื่อง TERRA นะครับ ปิดมันไปเงียบๆเลยก็ได้นะ นะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรอะนะครับ คุณไปเล่นแล้วคุณแพ้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ มันก็เสียคุณอะนะ นะครับ คุณไม่ออกกฎหมายหรือกฎระเบียบอะไรให้ชัดเจนเอง แล้วคุณมาตั้งกฎระเบียบแบบมั่วๆซั่วๆเอา เฮ้ย คุณตัดสิน เอ็กซ์ อาร์ พี ไปแล้ว แบบคดีนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ถูกนะ คำพิพากษาของคุณอลิสาตอเรสไม่ถูกนะครับ ซึ่งในสหรัฐอเมริกา ผู้พิพากษาถ้าเกิดเขา ว่าคดีเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วเขาตัดสินไปแล้วนะครับ จะไปพลิกคำพิพากษาก่อน ผู้พิพากษาคนแรกนะครับ ที่ตัดสินมันก็ยากนะครับ ในอเมริกาเขาไม่ทำกัน รวมถึงคุณอลิสาตอเรสก็เป็น เป็นผู้อาวุโสนะครับ ใน ในสำนักงานกฎหมายด้วยนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่อะนะ ดังนั้นจะไปเอาผิดยังไงกับเขาอะนะ นะครับ จะไปเปลี่ยนอะไรกับเขาเนี่ย เสกเอามาเปลี่ยนเนี่ย โอ้ย มั่วไปหมดเลยนะ ผมว่าไปตกนรกไปเถอะ ไอ้แกรี่เกนเซอร์นะครับ ทำอะไรแม่ง มั่วซั่วนะครับ นะ ผมว่า ประธาน SEC คนใหม่อ่ะ เอา คนที่ไม่ชอบคริปโตมาเลยดีกว่านะครับ ง่ายดี นะครับ ผมว่ายังเล่นเล่นอะไรได้ง่ายกว่านะครับ พอมาเล่นแบบกลับกอกนะ บอกว่า เอ้ย ฉันชอบคริปโต แล้วก็พอมาเอาจริงๆ ก็โจมตีคริปโตอย่างเงี้ย คือมันทุเรศนะครับ มันทุเรศสำหรับชาวคริปโตก็ด่าหลายคนนะครับ โอเคนะครับ เรามาข่าวที่สองด้วยกัน อันเนี้ยเราจะพูดถึงเรื่องของ อ่า ตัวของ ยู เอส ดี ที กับตัวของ ทอน นะ เนื่องจากว่า ทอน น่ะนะครับ ก็ อ่า ค่อนข้างผูกไว้กับ ยู เอส ดี ที เยอะนะครับ อันเนี้ย มันเพิ่งมีข่าวเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเองว่าคุณจัสตินซันเนี่ย เริ่มถอน ยู เอส ดี ที ออกนะครับ จากสภาพคล่อง นะครับ ก็เตรียมเทขายอะนะครับ ส่วนหนึ่งที่เทขายเนี่ยผมเป็นเพราะเป็นเพราะว่า น่าจะเรื่องของคดีความนะครับ อันนี้หนึ่ง สองคือมีข่าวกับ ยู เอส ดี พี ที่เป็น stablecoin ของ Solana นะครับ ว่ามีการเสริมสภาพคล่องกับตัวนี้แทนนะครับ ซึ่ง ยู เอส ดี ที กับ กับ ทอน เนี่ยก็ผูกพันกันมายาวนานเนาะ ก็เป็นผู้ค้ารายใหญ่เลยนะครับ จริงๆผู้ค้ารายใหญ่ก็จะมีเครือข่าย Amini นะครับ ที่เป็นเครือข่ายของ Bitcoin แล้วเครือข่ายของ Ethereum นะครับ ก็ผูกพันกับ ยู เอส ดี ที พอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง ช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ก็ เรื่องของ Stablecoin ที วี แอล บนบล็อกเชนของ ทอน ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่สุดท้ายที่สุดคือประมาณกลางปีปลายปีก็เพิ่มถึงประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านนะครับ แล้วก็ ตามรายงานล่าสุดของ Reflexivity นะครับ ก็เปิดเผยว่าประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของ ยู เอส ดี ที ทั้งหมดเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ทอนกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็การวิจัยสะท้อนถึง ยู เอส ดี ที ก็ยังรักษาตำแหน่งไว้ได้ก็คือว่า Ethereum กับ Bitcoin ก็ยังโปรอยู่นะครับ Ethereum เนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ ที วี แอล นะครับ เพราะว่า Ethereum เขาใช้ควบคู่กับ ยู เอส ดี ซี ของเขา แต่ ยู เอส ดี ซี ของเขายังตลาดยังไม่ใหญ่นะครับ จริงๆมี ได อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ นะ ก็ใช้บนประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นข่าวเนี่ยมันจะ มันจะแสดงถึงอะไรนะครับ แสดงถึง อ่า ตอนนี้ อ่า ทอนมีปัญหานะครับ แล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็มีปัญหา แล้วรวมถึง Poloniex ก็มีปัญหาเรื่องของการโดนแฮ็กนะครับ ฉะนั้น เขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่อาจจะมี เหรียญ Stablecoin บางตัว ขึ้นมาแทน ผม ผมใบ้ไว้ให้นะครับ จริงๆเขาไม่ได้พูดหรอกนะครับ แต่เขาพูดเอาไว้ประมาณนี้ เพื่อมี Stablecoin จะขึ้นมาแทน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ยู เอส ดี พี แน่นะครับ แล้วหลังจากยุค ยู เอส ดี พี ใน เฟสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็น USTC ที่จะตามมานะครับ อันนี้ก็จะคู่คี่กันเลยนะครับ เราก็ต้องดูเหมือนกันว่า อ่าเขาจะเปลี่ยนถ่าย ยู เอส ดี พี ยังไงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าในอเมริกาเขาจะใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ ยู เอส ดี ที ค่อนข้างเยอะนะ แต่ปัญหาคือว่า ของใครของมันแล้วนะครับ อีกหน่อยนะ เขาจะถอดเหรียญตัวไหนออก เขาก็สามารถที่จะถอดได้ นะครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ละกัน เป็นสองข่าวนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ เป็นลิงก์กลุ่มนะครับ กลุ่มก็คือกลุ่ม Mission New Moon VIP กับ Luna นะครับ แล้วก็ทอน นะครับ ทอน ที อาร์ เอ็กซ์ หรือ บี ที ที ซี นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่ละ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna Classic นะครับ USTC อะไรพวกนี้จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX